ทำมันเย็นพร้อมแล้วก Bapak Chau and God drop Ha ah Yeah. เจ้าพระองค์อานาราราตอซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสมาสัมพุธาสาอารวยชอบใดโดยพระองค์เอง แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ไดาอาราโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธะปราศรุ่ยชอบได้โดยพระองค์เองอัน,รอนรทรรมยงพุทธานุสตินยองกอรู wà <muchas> zèé. ยามียามมีพระภูมิพระพาทเจา้าดานอาราเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตราสรู้จอได้โดยพระองค์เองวิชชาจารณาสามบาโนเป็นผู้ถึงพรอมม้อมดยวย God. านังเป็นครูผู้สอนของเทวาดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รูพผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมทาตวาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกจำสั่งสอนสัตว์ดังนี้ นักที่เมสรฬานยาผพ้ที่เมสรฬานวาราสานาอื่นของข้าพระเจ้าไม่มีพระผู้ทีเจ้าเป็นสาฬานันประเสริฐของข้าพระเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนาวัตเตียสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสนาพุทธังในวันธรรมานได้ยังปุญญะสุตังอิทาข้าพเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขันไว้บุญใดในบัตินี้ สัพเพติอันตรายมมไห่สุนตาสัตย์สัอันตรายทั้งพวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าด้วยเดแห่งบุญนั้นยีโลวาจะโยจลตจ้าวาด้วยายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทธิผูกรมังราก,กันไม่ยายนงกำหนดเดียน์นใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้าผู้โทปฏิกราตัวอัจจัยิยนกังขอพระพุทธเจ้าจงงดสิ่งทุลวงเท่าน,น,นั้นกาลนัลเลสังวลิตุงวาพุทธะเพื่อการสำรวมระวั ในพระภูตเถชาวนายการต่อไปธรรมยังธรรมมานุสตินยองกโรมาเซสวาคาโตะพระกวาตาธรรมุพระธรรมเป็นสิ่งที่พระภูมิพระภาจามได ไดิแล้วสสนดิโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอหิบาสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับพูดว่าขั้นจงม,มาดูเถอดโอปาไดาโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวถ้าจะตังเวทีต่อผู้ินอยู่ให ด้วยการล่าท,าทังสัตว์นี้

ทำเมกุกงมันกระ,กะตัมวยายัง่งทำนาที่เดียนใดที่ก้าพระเจ้าจะทำแล้วในพระรรมทำรมโมกติกนา้าหัวเจ,จยียงตันขอพระรำจงงดสิ่งโคษลวงเกินน,าน,านั้นนั้นกาะเลสมวาริถุงว่าทำเม เพื่อการสำรวมรวะว่งในพระธรรมในการต่อไปธรรมยังสังขารุสตินายังกโรมาเจโสปฏิบัลน้อยพระกวตโดยซาวะตาซังโกสรงสาบุของพระบุมีพระอาคัา มูไดปฏิบัติด้แล้วปุจจปริปนโนพระกวาโตสาวกสังโฆสรงทรากของพระภูมิพระภาคเจ้ามูไดปฏิบัติตรงแล้วยายะปฏิปันโนพระกวาโตสาวกสังโฆทง ของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อโรธรรมเป็นเครื่อออกจากกุแล้วสามีจิวัติปันโนพระกวะโตสาวะกะสังโฆสงสารของสสพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแลว้ว ยาดีทได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจตาริปุริสายุคานิอาคาโริสาบุคาลาคู่แห่งบุรุษสี่คู่บเรียงว่าบุรุษได้แปดบุรุอ ทรงสาวกของพระภูมิพระผากเจ้าอาหูในโยเป็นสมควรแก่สกุลที่เขาดำมาบูชาปาหูในโยเป็นสมควรแก่สการะที่เขาจัดไว้ตอนรักทาหิในโยเป็นผู ควรรักทักษิณาทานอัญเชิญกานิยมเห็นผู้ดีบุคคลทัวไปควรทำอัญเชิญอนุตตรังบุญยกเกตดกางโลกสาสา เจาวัเชนาวัดเตยสาธุสาสเนด้วยการกล่าวนาสักนี้พระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพราศาสนาสังฆเมวันขามายเนรยังพุนยังตระสุตาอีทา พระเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระโซได้บัรไควุญใดในรัตนี้สัพพิเพียราญาณิมาเมสุขาสเดชสาอันบารายทั้งพวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าด้วยแห่งบุญน้น ด้วยใจก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเกตุกรรมังรมกับกรรมไม่อย่างกันแนดที่เทียนใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิคธาทุเจจยังดขอพระสงฆ์จงเงิสิ่งทุลวนเกณันนั้น การะด้สัง,ง,งว้ตงวาสังเกเพื่อการสำรวมระวังในพระสง